แหล
นี่
ตอแหลไอ้นั่นบอกได้
เห็น เห็นไหมหนูทำปาก
ลูกนายก
มะม่วงมะม่วงต้นนี้โตแล้วนี่ใหญ่
นายก อืมตรงนู้นโตนี่โตตรงหน้าบ้านเลยนี่จะโตใหม่แต่ลูกนี่ลูกกินไม่หมด
ต่างคนก็ต่างทำต่างคนก็ต่างงานนะคะ ใครมีหน้าที่ปลูกก็ปลูกไป ใครมีหน้าที่กินก็กินไป
พูดดีเนาะ
เออ คนกินไม่ได้ปลูกคนปลูกก็ไม่ได้กิน ชีวิตชิวๆซื้อบ้านพอมินกระถินก็ริมรั้วนะโอ้ยมะพร้าวก็มีมะม่วงก็มีมะมีก็มีมะกอมะฮุ่งสามฤดูท้องหัวไรมีเบิร์ดกูยางบ้านเขาหุ่นเขาเอิ้นอย่างก็อ๋อติเหน่งมัดย้อมค่ะ
ด้านนี้ภูมิโคนค่ะ
อันนั้น background ค่ะ แอมคำ
อันนี้ก็ต้มนะคะ
แอมคำฟ้อมภูกระดึงค่ะ
อันนี้ก็ต้มมัดนะคะ
สาวลาวเลยค่ะ ลาวเลย
เอายกมือ อันนี้ก็ต้มมัดนะคะ
สาวข้าวต้มมัดแห่งหมู่บ้านสหกรณ์ค่ะ
ใช่ ไอ้นั่นอะไรโรงงาน
ชีคำฟอร์มอุตรดิตถ์ค่ะข่อยเมืองเลยค่ะ
นู่นถ่ายไปนู่นก่อน โรงงานกำลังพัฒนา
เขาว่าสาวเลยใจดำบ่แมนเด้อสวยค่ะ
นี่ไปทางนู้นเขาสาวสาวโรงงานกำลังพัฒนาสวน
โอ้ย
โอ้ยอืมโอ้ยกูได้ออกทีวีก็มื้อนี้
รอดูช่องไหนฮะช่องเจ็ดเหรอ
ช่องไหนอะ อย่าเป็นดาราอย่างข้างนี่แล้วก็ต้องเป็นดาราง่ายได้ลงคลิปกับเออออกทีวีแล้ว
จะมาถ่ายคลิปอะไรแถวนี้ เออ ช่วยก็ไม่ช่วยมาถ่ายคลิปอยู่ได้
คนมีหน้าที่ถ่ายรูปก็ถ่ายไป.